นะครับจะมีข่าวทั้งปีคือเรื่องคดีของบิ๊กโจ๊กเนี่ยจะมีการดำเนินคดีเยอะแยะมากมาย ฟังจากบิ๊กเต่าเล่าให้ฟังเขาหมายถึงว่าบิ๊กโจ๊กกับพวกจะถูกดำเนินคดีอีกหลายคดีฟังแล้วเข้าใจแบบนั้น คราวนี้พอผมได้รับ ทราบจากข่าวเนี่ยว่าบิ๊กเต่าเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีคดีที่มีเกี่ยวข้องกับบิ๊กโจ๊กลูกน้องบิ๊กโจ๊กเนี่ยยังมีอีกหลายคดีและนักข่าวก็จะมีงานทำมีข่าวให้ทำตลอดทั้งปี ผมก็เลยไปหาข้อมูลจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้ นะครับฟังดีๆนะครับผมก็ไปหาข้อมูลจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้ว่าเอ๊ะทำไมบิ๊กเต่า แกพูดแบบนั้น แหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้ของผมเนี่ย เขาก็เล่าให้ฟังว่าลือให้ฟังว่า ประมาณอาทิตย์หน้า นะประมาณอาทิตย์หน้า นะ คดีบิ๊กโจ๊กจะมีความคืบหน้า จะมีตำรวจชั้นผู้ใหญ่ นะยศสูง ถูกพนักงานสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลออกหมายเรียกเขาบอกประมาณนี้นะแหล่งข่าวเขาบอกนะ เขาลือกันนะ แหล่งข่าวผมไม่ค่อยพลาดครับ เขาว่าประมาณอาทิตย์หน้าเนี่ยมันจะมีข่าวลือว่าจะมีนายตำรวจระดับสูง นะสูงมากๆถูกหมายเรียกของพนักงานสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลเขาว่ากันนะเขาลือกันนะประมาณอาทิตย์หน้าเพราะฉะนั้นพี่น้องนักข่าวก็เตรียมตัวครับ จะมีข่าวใหญ่ครับ นะจะมีข่าวใหญ่ประมาณอาทิตย์หน้าตำรวจระดับสูงจะถูกแจ้งข้อกล่าวหาเกี่ยวกับ การพัวพัน นะกับ เว็บพนันออนไลน์และฟอกเงิน ข้อหาที่น่าจะโดนก็คือสมคบ และก็ร่วมกันฟอกเงินข่าวหรือแหล่งข่าวที่ผมได้มา แหล่งข่าวผมไม่ก็แม่นเหลือเกินนะ เพราะฉะนั้นอาทิตย์หน้าเนี่ยจะมีตำรวจระดับสูง นะครับ นะตำรวจระดับสูงๆเลยนะจะถูกแจ้งข้อหา แหล่งข่าวก็กล่าวอีกว่าโอ้โหการแจ้งข้อกล่าวหาครั้งนี้ครับ นะฮะ เขาบอกว่าโอ้โหพฤติการในการกระทำความผิดนี่ นะ พฤติการในการกระทำความผิดนี่ โอ้โห20 กว่าหน้านะครับเขาว่ากันนะครับเขาว่าอย่างนั้นน่ะ ว่าพฤติการในการกระทำความผิดนี่มันอาจจะยาวมากเลย ของนายตำรวจระดับสูงเนี่ยกับลูกน้องเนี่ย นะครับยาวเลยอ่ะ เขาบอกว่าการเป็นการแจ้งข้อกล่าวหาที่บรรยายพฤติการในการกระทำความผิดที่ยาวมาก20 กว่าหน้า นะอันนี้เป็นข่าวแหล่งข่าวของผมนะเขาลือกัน แล้วตำรวจระดับสูงคนนี้เป็นใครก็ไม่รู้ผมไม่รู้นะผมไม่ได้บอกนะเขาบอกเป็นระดับสูง นะตำรวจใหญ่นะครับประมาณอาทิตย์หน้าก็รอดูนะครับ เขาบอกว่าพฤติการในการกระทำความผิด20 กว่าหน้า บางคนบอกว่าพนักงานสอบสวนตั้งแต่รับราชการมายังไม่เคยเห็นพฤติการในการกระทำความผิดที่มันยาวมากขนาดนี้ นะครับอันนี้นะครับก็ประมาณอาทิตย์หน้าก็พี่น้องสื่อมวลชนก็จะได้มีข่าวใหญ่ ในคดีที่ลูกน้องบิ๊กโจ๊กและบิ๊กโจ๊ก ถูกกล่าวอ้างกล่าวหาอะไรที่เป็นข่าวนี่แหละครับอาทิตย์หน้านี่ก็น่าจะมีนะครับเพราะหลังจากนั้นไปแล้วนะครับ แหล่งข่าวที่ผมบอกเนี่ยว่านักข่าวจะมีงานทำทั้งปีเนี่ยก็จะมีคดีเกี่ยวกับเรื่อง นะกฐินพระราชทานมาตรา112อะไรต่างๆก็จะมานะแล้วก็จะมีคดีเกี่ยวกับพวก นะมีนายตำรวจระดับสูงเป็นใครก็ไม่รู้เองเนี่ย รับเงินวิ่งเต้นซื้อขายตำแหน่งในสำนักงานตำรวจแห่งชาติโอ้งานใหญ่เลยครับ นะมันจะมาเรื่อยๆครับ นะมันจะมาเรื่อยๆแหล่งข่าวบอกว่า ทีมงาน เนี่ยเขากำลังปั้นคดีกันอยู่ นะปั้นกันอยู่นะครับ อันนี้ก็เล่าให้ฟังนะครับ มีตำรวจใหญ่ใครก็ไม่รู้ นะครับจะมีคือปีนี้ทั้งปีเนี่ยนักข่าวจะมีคดีเกี่ยวกับตำรวจชั้นผู้ใหญ่เยอะเลย เป็นตำรวจชั้นผู้ใหญ่จะถูกแจ้งข้อกล่าวหาเกี่ยวกับเรื่องการเรียกรับสินเงินเรียกรับเงิน เพื่อแต่งตั้งโยกย้ายเช่นสมมติคุณอยากเป็นผู้กำกับเอามาคุณอยากเป็นผู้การเอาเงินมาคุณอยากเป็นผู้บัญชาการเอาตังมาให้ผมเดี๋ยวผมจัดการคุยกับนายให้ จะเป็นข่าวใหญ่ข่าวโตอีกมานะครับ นะแล้วก็จะมีคดีที่เกี่ยวกับเรื่อง เป็นตำรวจครับ แต่ปรากฏมีทรัพย์สินเงินทองมากมายมีทองคำครับ นะเอาไปแลกกันทีละเป็นกิโล2กิโล3กิโลนะครับบางคนก็ยศน้อยๆนะครับ ยศแค่ในพันในสิบในอะไรต่างๆนะครับก็เอามีทองกันเป็นคนละกิโลอะนะครับ นะเป็นหมื่นๆบาทนะครับเอาไปแลกเป็นเงินสดเป็นอะไรต่างๆนะครับก็ยังมีอีกหลายคดี อันนี้แหล่งข่าวของผมนะแต่เป็นใครก็ไม่รู้นะที่โดนดำเนินคดีนะแต่นะครับเป็นเรื่องใหญ่ครับ นะเป็นเรื่องใหญ่นะครับและแหล่งข่าวที่ผมแจ้งเขาแจ้งมาเนี่ยเขาบอกว่าใครก็ช่วยไม่ได้ ใครก็ช่วยไม่ได้เพราะหลักฐานมันแน่น นะครับหลักฐานมันแน่นนะครับเป็นตำรวจใหญ่เป็นนายตำรวจหลายคนเลยซึ่งเป็นใครก็ไม่รู้อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย นะคดีมาเยอะ นะครับและพี่น้องประชาชนก็อาจจะตกอกตกใจว่าโอ้ พระเจ้าโอ้จอร์จ นะครับโอ้จอร์จนะครับอันนี้ก็ผมเรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ ว่าคดีที่จะเกิดขึ้นนั้นเร็วๆนี้ทั้งปีครับ เราจะได้เห็นผลงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติปราบปรามตำรวจด้วยกัน ส่วนตำรวจคนไหนตำรวจใหญ่ตำรวจเล็กเป็นใครก็ติดตามกันไป นะพี่เดก็จะเอาแหล่งข่าวมานำเสนอกันทุกวัน นะก็ย้ำนะครับแหล่งข่าวพี่เดเนี่ย ส่วนใหญ่จะ 99% ผิดพลาดกันประมาณทั้ง 1% เพราะแหล่งข่าวพี่เดเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็น่าเชื่อถือได้ <coughs> ส่วนจะเป็นใครไม่ขอบอก นะก็บอกแต่เพียงว่า ประมาณอาทิตย์หน้า นะก็อาจจะมีข่าวตำรวจระดับสูง ถูกแจ้งข้อหาใหญ่โตมโหฬาร นะพฤติการหลายสิบหน้านะครับก็ดูว่าจะเป็นใครนะครับนะเราก็ไม่ต้องไปเดาแล้วครับเดี๋ยวเราก็รู้กันอาทิตย์หน้านะแต่บอกไว้อย่างนึง แหล่งข่าวพี่เดเนี่ยแม่น นะครับนะนะก็ว่ากันต่อไปนะครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของคุณทักษิณ คุณทักษิณนะครับก็คือนักโทษชายทักษิณซึ่งอยู่ระหว่างการพักโทษก็ยังถือว่าเป็นนักโทษนะแต่ได้รับการดูแลเยี่ยงนายกรัฐมนตรีของไทย มีรองผบ.ตร.มีรัฐมนตรีมีปลัดกระทรวงมีอธิบดีไปคอยต้อนรับ นะครับก็คือนักโทษชายทักษิณเนี่ยครับซึ่งอยู่ระหว่างการพักโทษนี่ถือเป็นนักโทษนะ แต่คุณทักษิณเนี่ยแกเป็นคนที่มากบารมี เป็นอดีตนายกรัฐมนตรีเวลาแกไปที่เชียงใหม่เนี่ย FC ก็เยอะคนมาต้อนรับเสื้อแดงอะไรต่างๆมาต้อนรับแต่เสื้อแดงก็มีสองส่วนนะส่วนที่มาต้อนรับก็มีส่วนที่มาด่าก็มี บอกว่า99ศพที่ต้องไปตายเพราะคุณทักษิณเนี่ยคุณทักษิณจะเรียกร้องความเป็นธรรมอย่างไร นะ พวกเขาติดคุกพวกเขาต้องตายต้องเจ็บแต่คุณทักษิณร่ำรวยสบายไม่ต้องติดคุกติดตาราง แล้วก็ไปจับมือกับ กลุ่มอนุรักษ์นิยม นะทหารนะก็มีสองฝั่งอ่ะเสื้อแดงไปเชียร์ทักษิณก็มีเสื้อแดงด่าทักษิณก็มี นะครับก็ไปที่ จังหวัดเชียงใหม่ ก็มีนายก3คนนายกทักษิณนายกเศรษฐานายกสมชาย แล้วก็นายกอุ้งอิงอีกคนหนึ่งก็ตอนนี้ก็บ้านเมืองเราปกครองด้วย ระบอบทักษิณก็กลับมาเหมือนเดิมครับสมัยก่อนก็มีคุณสุเทพไปขับไล่ตอนนี้ก็กลายเป็นพวกเดียวกันไปหมดแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้ก็อนุรักษ์นิยมไปขับไล่ทักษิณก็พวกเดียวกันหมดก็ทักษิณจากฝ่ายประชาธิปไตยก็อนุรักษ์นิยมก็เป็นพวกเดียวกันหมด ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต่อรองกันสมประโยชน์ทางการเมืองหมด นะผมคงไม่ต้องเล่ารายละเอียดพี่น้องประชาชนก็คงทราบ ก็กลายเป็นพวกเดียวกันหมดแล้วเรียบร้อยนะครับคุณทักษิณแกบอกว่าแกกลับประเทศไทยมาแกจะมาเลี้ยงหลานไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมือง นะครับนี่คือสิ่งที่คุณทักษิณพูดไว้เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์แต่สิ่งที่เห็นในวันนี้มันชัดเจนนะครับว่าคุณทักษิณนั้น นะยุ่งเกี่ยวกับการเมืองแม้กระทั่งในระหว่างเป็นนักโทษพักโทษก็ยังยุ่งเกี่ยวการเมือง การลงพื้นที่การเรียกนักการเมืองมานั่งถ่ายรูปคู่ นะแสดงแสนยานุภาพ เดินไปที่นั่นชี้ที่นี่ให้คำแนะนำทางด้านเศรษฐกิจมันคือการกลับมาเล่นการเมืองเหมือนเดิมเพราะนั้นสิ่งที่คุณทักษิณพูดตอนที่อยู่ประเทศดูไบนั้น กลับในวันนี้ก็ตรงกันข้ามกัน ส่วนคำพูดของคุณทักษิณจะเชื่อถือได้หรือไม่พี่น้องประชาชนต้องคิดดูก่อนอยู่ดูไบกูอยากกลับบ้านคิดถึงหลานจะกลับมาเลี้ยงหลานไม่ใช่ครับกลับมาเล่นการเมืองมาเป็นเจ้าของพรรคการเมืองเหมือนเดิมก็คือเจ้าของพรรคเพื่อไทย ถึงแม้พรรคเพื่อไทยจะบอกว่าทักษิณไม่ใช่เจ้าของพรรค แต่ในโลกแห่งความเป็นจริงผู้คนเขารู้หมด ใครอยากได้อะไรตำแหน่งรัฐมนตรีนายกใครอยากจะโยกย้ายอะไรต่างต้องเข้าหาคุณทักษิณ การแสดงแสนยานุภาพสุภาพโดยการให้ผู้กองธรรมนัส นายกเศรษฐาปลัดใครตะใครเนี่ยเข้าพบมันก็แสดงให้เห็นว่าเขามีอำนาจอย่างแท้จริง เขาคือจุดศูนย์รวมอำนาจ นะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้พี่เดด้วยนะครับเขาคือจุดศูนย์รวมอำนาจเพราะฉะนั้นถ้าใคร อยากได้อะไรในประเทศไทย ต้องการทำอะไรก็ต้องปรึกษาเขาส่วนคุณเศรษฐาก็เป็นนายก ตามกฎหมายแต่อำนาจเต็มอยู่กับนายทักษิณ นี่ขนาดเป็นนักโทษนะครับเขายังไม่พ้นโทษนะครับยังพักโทษเขายังมีอำนาจขนาดนี้พอหลังจากเขาพ้นอะไรเรียบร้อยแล้วเขาก็ขึ้นเวทีแน่นอน 100% แล้วก็การลงพื้นที่ที่ จังหวัดเชียงใหม่นั้นมีวาระทางการเมืองชัดเจนใครๆก็รู้ครับ นักข่าวการเมืองเมื่อเช้าคุยกับผมแล้วบอกพี่เดใครๆก็รู้ว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องการเมืองไม่ใช่เขาไปเยี่ยมพ่อแม่เยี่ยมหลุมศพอะไรแล้วครับไอ้พวกนั้นมันแค่ฉาก จริงๆแล้วเขาก็มาวัดเรตติ้ง จะมีการเลือกตั้งนายกอบจเชียงใหม่กันเร็วๆนี้เขาก็มาวัดเรตติ้ง ว่าสามารถจะยึดพื้นที่คืนมาเป็นเมืองหลวงของพรรคเพื่อไทยเหมือนเดิมได้หรือไม่ เพราะว่ากระแสที่ผ่านมาเนี่ยมีการเลือกสสเนี่ยปรากฏว่าพรรคก้าวไกลได้ไป7ที่นั่งก็ถือว่าเยอะมาก